ผู้บ่าวสาวเมื่อแต่งงานกันแล้ว ก็จะต้อง รับรู้เรื่องสิ่งที่อาจจะไม่คาดฝัน หรือเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา ซึ่งบางอย่างนั้น เราก็ไม่ได้เตรียมตัว เราเองก็ไม่รู้ว่าเรา สร้างบุญสร้างกรรมอะไรไว้ จึงได้ มาเจอและประสบกับสิ่งต่างๆในปัจจุบัน ซึ่งเรื่องเคยมีมาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวที่มี เมียน้อยเมียหลวงเกิดขึ้น ในสมัยก่อนโน้น มี สามีภรรยาคู่หนึ่ง สามีเวลาแต่งงานแล้ว ก่อนหน้านั้นก็ไม่อยากแต่งดูแลแม่ ดูแลพ่อ พ่อแม่บอกว่าไม่แต่งงานแล้วตระกูลเราจะอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นต้องแต่งงานเพื่อจะได้มีลูกดูแลทรัพย์สมบัติ ลูกก็ไม่ยอมแต่งบอกฉันจะดูแลแม่เอง ดูแลพ่อเอง อยู่ต่อมาแล้วปรากฏว่า พ่อแม่ก็ไปหาผู้หญิงสาวมาให้ ซึ่งมีตระกูลเสมอกัน ซึ่งการมีตระกูลเสมอกันก็ทำให้ครอบครัวนะมีความสุข ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรวยมากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสมบัติน้อยกว่า ส่วนมากก็จะมีปัญหา ฉะนั้นคนที่แต่งงานแล้วก็ปรารถนาว่าหนึ่งได้ตระกูลเสมอกัน แต่แล้วก็เป็นผู้ที่มีฐานะพอๆกัน แล้วก็สติปัญญาต้องพอๆกัน จึงจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อตระกูลนี้แม่ได้หา ผู้หญิงมาให้ก็แต่งงานอยู่กินกันมา ต่อมา ผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถจะมีบุตรให้ครอบครัวนี้ได้ ก็ปรึกษากันว่าเธอเนี่ยต้องกลับบ้าน เพราะเราแต่งงานต้องการจะให้เธอเนี่ย มีลูกสืบสกุลให้กับเรา แต่นี่เธอไม่มีเธอต้องกลับบ้าน แต่ถ้าเธอไม่กลับบ้านเธอก็ควรจะหา ผู้หญิงอื่นมาให้ นางก็เลยมีความจำเป็นว่า จะต้องไปหาเมียน้อย มาให้นะก็คือหาภรรยาคนที่สองมาให้สามี เมื่อหามาแล้วอยู่กินกันมา มีลูกจริงๆ ก็เกิดตั้งท้องขึ้น เมียหลวงก็คิดว่าถ้าเกิดว่า เมียน้อยเขามีลูกขึ้นมาทรัพย์สมบัติก็เป็นของเมียน้อยทั้งหมด เราก็จะเดือดร้อน ฉะนั้น เราควรที่จะต้องหาทางที่จะฆ่าลูกของนาง คือไม่ให้มีลูก ก็ได้บอกเธอว่าเพื่อนถ้าเกิดว่าเธอจะมีลูกตั้งท้องเมื่อไรตั้งครรภ์เมื่อไรบอกฉันด้วยนะ ฉันจะเตรียมยาเครื่องบำรุงครรภ์ให้ ก็พอตั้งท้องขึ้นก็เตรียมยาให้กินบำรุงครรภ์ แต่ยาที่บำรุงครรภ์นั้นกลายเป็นยาพิษกลายเป็นทำให้ครรภ์แท้งลูก นางก็แท้งลูกไป เมื่อครั้งต่อมาก็ คลอดเตรียมท้องขึ้นอีก เมื่อท้องขึ้นอีกก็ไปบอกเพื่อนบอกเราเริ่มท้องแล้วเหมือนว่าจะมีลูก นางก็เตรียมยาให้กิน จนกระทั่งแท้งลูกไปอีก ครั้งที่สามนางสงสัยว่า เพื่อนของเรานี่คงที่ต้องการที่จะไม่ให้เรามีลูก เพราะต้องการที่จะไม่ให้เราเนี่ยเป็นใหญ่ในบ้าน ก็เลยไม่ยอมกินยา ก็แกล้งเอาไปทิ้งบ้าง แล้วก็หลบไปอยู่บ้านญาติ จนกระทั่งนางรู้ว่าอ้าวแล้วปล่อยให้มีลูกได้ไง ยาที่กินก็ไม่สามารถจะขับลูกได้ นางก็เลย โมโหนะ โมโหหาทางที่จะฆ่าลูกนาง เมื่อนางมีลูกแล้ว นางก็ เมียหลวงก็หาทางฆ่าลูกเลย นางก็หนี ไม่พ้นฆ่าลูกนาง นางก็อธิษฐานด้วยความโมโหว่าเกิดชาติหน้าภพใด ขอให้ข้าพเจ้าได้ฆ่าลูกมันบ้าง แล้วก็ขาดใจตายไป ทั้งสองตายไป ส่วนเมียหลวงก็ไปเกิดเป็นแม่ไก่ ส่วนเมียน้อยก็ไปเกิดเป็นเสือเหลือง เมื่อแม่ไก่คลอดลูกมาเสือเหลืองก็มากินลูกไก่หมดเลย แม่ไก่เห็นแม่เสือเหลืองมากินลูกอย่างนั้น ก็อธิษฐานว่า เกิดชาติหน้าขอกูได้กินลูกมึงบ้าง ก็ แม่เสือเหลืองก็ไปเกิด อีก แม่ไก่ก็ไปเกิดอีก ก็ฆ่าลูกกันอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งมาอีกชาติหนึ่งที่มาเจอพระพุทธเจ้า แม่ไอเมียหลวงเนี่ยก็มาเกิดเป็นนางยักษินี ส่วนเมียน้อยก็มาเกิดอยู่ที่เมืองสาวัตถี ก็อยู่กับสามี นางก็สังหรณ์ใจมาเลยว่าเราจะถูกฆ่าลูก เมื่อแต่งงานแล้ว ไอ้เมียน้อยก็มาได้แต่งเป็นเมียหลวง แล้วก็มีลูก นางมีสัญชาตญาณว่าผู้หญิงที่เป็นยักษ์เนี่ยจะต้องมาฆ่าลูกนางเพราะมีความจองเวรจองกรรมสังหรณ์กันอยู่ นางก็พยายามดูแลใกล้สามีอยู่เรื่อย สามีไปอาบน้ำไอ้ตัวเองอยู่บนบก นางยักษินีมาสามีช่วยไม่ได้ นางยักษินีก็มาเลย มานางเห็นว่าสามีช่วยไม่ได้ก็อุ้มลูก วิ่งไปในวัด ในขณะที่พุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ก็เอาลูกไปวางที่ข้างเท้าพระพุทธเจ้า นางยักษินีก็วิ่งมาจะเข้ามาฆ่าลูก จะอุ้มลูกนางไปกินให้ได้ พุทธเจ้าบอกว่า อ้าวเธอไม่ต้องกลัวหรอก เธอมาถึงพระพุทธเจ้าแล้วเธอปลอดภัย ก็เรียกนางยักษินีมา เป็นผู้หญิงคนนั้นซึ่งตามมาฆ่านะ ก็บอกพวกเธอเนี่ยจองเวรจองกรรมกันมาตั้งแต่ชาติไหนแล้ว ถ้าเธอไม่มาเจอพระพุทธเจ้าอย่างเช่นกับเราเนี่ย เวรของเธอจะตั้งอยู่ตลอดกัป ก็คือจะไม่ถูกกันอยู่ฆ่ากันอยู่อย่างเงี้ย เหมือนกับหมีกับไม้สักเคราะห์ เหมือนกับกาและนกเขา เหมือนกับพังพรกับงู ซึ่งไม่ถูกกันตลอดเลย ฉะนั้น นางยักษินีมา ก็เอ๊ะเราทำเวรทำกรรมอะไรกัน พระเจ้าก็บอกว่า เธอมีเวรกรรมซึ่งกันและกัน ต่อไปนี้เลิกอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน พระเจ้าก็เล่าอดีตชาติให้ฟังว่าตั้งแต่ชาตินั้นน่ะ เธอไปเกิดเป็นอะไรกันบ้าง ไปกินลูกกันมากี่ครั้งแล้ว ถ้าเธอ ทำอย่างนี้ไม่เจอเรา เธอจะต้องไม่ถูกกันไปอีกภพชาติต่อไป ผัดกันกิน ผัดกันเสียใจอยู่นี่แหละ พวกนางก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง เราถึงได้ไปตามฆ่าลูกเขา ก็ชาติก่อนเขามาฆ่าลูกเราอย่างนี้เอง ก็ต่อไปนี้เธอเลิกนะเพื่อไม่ให้กรรม มีการสืบต่อต่อเนื่องกันต่อไปชดภพชาติต่อไปอีก ก็บอกว่าเอาอย่างนี้เธอ เอานางยักษินีเนี่ยไปเลี้ยงที่บ้าน นางบอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวนางกินลูก พระเจ้าท่านรู้วาระจิตของนางยักษินีว่านางจะไม่ทำอีกแล้ว นางก็กลัวบาป นางเสียใจมาหลายภพหลายชาติแล้ว ก็เราเนี่ยเป็นหญิงสหายกันแท้ๆ เป็นเพื่อนกันแท้ๆในชาติบางก่อนดูดีที่พระพุทธเจ้าเล่าเนี่ย เราต้องหมดเวรต่อกันและกัน ก็เลยบอกได้ ถ้าเธอไม่ทำ พระเจ้าเป็นผู้รับรองเองว่าให้ไปอยู่บ้านเดียวกับเธอ เหมือนกับชาติภพก่อนนั่นแหละ ก็ตกลงเอานางยักษินีไปอยู่ที่บ้านของผู้หญิงที่มีลูกเนี่ยเด็กคนนั้นก็รอดตาย เมื่อไปอยู่แล้วนางก็ยังกลัวอยู่ แต่ก็ทำตามคำสั่งของพระพุทธเจ้าก็คือให้อยู่บ้านเดียวกัน แต่ให้นางยักษินีซึ่งเป็นคนเนี่ยไปอยู่ท้ายบ้านนู่น ไปปลูกกระต๊อบอยู่ท้ายบ้าน ถึงเวลาก็เอาข้าวไปให้ นะก็ช่วยงานช่วยการอย่างดีช่วยเจ้าของบ้านอย่างดี เมื่อช่วยไปช่วยไป นางยักษินีเนี่ยเขามีสัญชาตญาณก็คือรู้ว่าปีไหนน้ำมากปีไหนน้ำน้อย เมื่อเวลาทำนาชาวบ้านทำนานางยักษินีก็มาบอกเพื่อนที่เป็นเจ้านายนะเพื่อน ปีนี้นะน้ำเยอะ น้ำเยอะต้องทำนาเฉพาะที่ดอนๆนะอย่าไปทำที่ลุ่มเดี๋ยวน้ำท่วมตายหมด นางก็บอกสามีบอกข้าทาสบริวารให้ทำนาถึงที่ดอนดอน เมื่อที่ดอนดอนน้ำมาปรากฏว่าไอ้ที่ลุ่มน่ะไม่ได้กินเลยน้ำท่วมคนเขาไม่รู้น้ำท่วมตายหมด แต่บ้านนี้ ได้ข้าวได้ปลาเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะอ้าวอยู่ต่อมานางยักษินีมาบอกว่าปีนี้ ฝนแล้งนะให้ทำนาในที่ลุ่มที่ดอนอย่าไปทำนางก็ทำนาในที่ลุ่มที่ดอนก็ปล่อยทิ้งไว้ก็ได้ข้าวอีก นี่ชาวบ้านก็เห็นว่าเอ๊ะ ครอบครัวนี้ได้ข้าวได้ปลาทุกปีเลยทำถูกเดาถูกเพราะอะไร ก็บอกว่าหญิงสหายของฉันนี่แหละนางยักษินีนี่แหละเป็นผู้ที่บอก ชาวบ้านก็เลยเอาอย่างบ้าง นางยักษินีก็บอกอ้าวปีนี้น้ำเยอะนะทำนาบนบกกัน ชาวบ้านในทั้งหมู่บ้านทั้งแถบมันก็ทำนาบนบก ฝนมา ก็ปรากฏว่าน้ำท่วมได้ข้าวเยอะอ้าวปีไหนน้ำน้อยแห้งแล้งก็ให้ทำนาในที่ลุ่มปรากฏว่าชาวบ้าน ได้ข้าวได้ปลากันเพียบเลยซึ่งหมู่บ้านอื่นไม่ได้ก็เป็นที่เลื่องลือ ก็พากันมาทำนางยักษินีแต่ละปีละปีเมื่อได้ข้าวได้ปลามาก ต่างคนต่างก็นำของมาให้ นะมีกล้วยอ้อยมีของกินมีมันมีเผือกอะไรก็มาให้นางยักษินีอยู่บ้านเนี้ยซึ่งเป็นผู้ที่เลิศด้วยลาภ นะคนบูชาอย่างนี้ พอเวลา มีการทำนาก็เอามาให้อีกได้ข้าวมาให้อีกจนกระทั่งเป็นประเพณีเรียกว่าแม่โพสพ แม้แต่ปัจจุบันนี้ใครทำไร่ทำนาเขาก็จะสานตากระเหลวในเวลาข้าวตั้งท้องข้าวใกล้ๆที่จะ เกี่ยวน่ะข้าวเป็นข้าวเม่าน่ะเขาก็จะนิยมทำเป็นตากระเหลวเป็นแปดเหลี่ยมแล้วก็มีกล้วยมีอ้อยมีขนมนมเนยแตงโมเอาไปใส่ไว้เพื่อบูชาพระแม่โพสพตรงนี้แหละ ฉะนั้นนี่ก็เป็นประวัติของพระแม่โพสพซึ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องรู้ว่ามันมีความเป็นมาอย่างไร เนี่ยเกิดจากการอิจฉาริษยากันเรื่องนิดเดียวไม่มีลูก แต่ทำให้จองเวรจองกรรมข้ามภพข้ามชาติกันไปได้ มาชาติสุดท้ายก็มาดีกันสำนึกในกรรมเวรที่ได้เคยทำไว้จนกระทั่งได้มาเป็นเพื่อนกันเนี่ย เจริญพร